สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่
คร
เรื่อัง
บสวัสดีครับ
ะพ่อเรือง
เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปยังมามานึงมาถ่ายอยู่นี่
ว่าไปซื้อน้ำแข็งมันฮ้อน
โอ้ไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งมาแช่น้ำกิน
แมนใส่น้ำกิน
วันนี้ตื่นแต่เช้า
โอ้ยตื่นแต่เช้าผู้มือมันบ่ลุกซื่อๆ
อืมนั่นบ่โอ้ตื่นอยู่แต่บ่ลุก
เออ
<laughs> เป็นยังไงโค้งสุดท้ายที่วันนี้เช้าวันหวยออกฝันบ่
นั่ง ฝันมันขึ้นคือยังไงไปพุ่นน่ะไปหน้าเท่าแม่พุ่นน่ะฝันอยู่ได้ได้ไปไถหน้า
ไปหน้า
อืม
อืมมันออกบ้านเลขที่ดีบ่พ่อ
จัก
บ้านเลขที่หกสิบสามหมู่สิบเก้า
หกสิบสามหมู่สิบเก้า
อืม
ไอ้ไปแต่พุ่นแต่เลขนี่รูดหกรถ
หกมาแน่บ่
เอาแต่ศูนย์หกฮอดศูนย์เก้ารถล้วนเอาแต่อัน
อืมพี่ปุ๊
หกศูนย์ฮอดหกเก้ารถ
พอยัง หกตัวนอนหกเก้า
อืม
เดี๋ยวแต่เลขพอเรื่องอยู่แต่เฮ้ยเมื่อวานที่เราสรุปโค้งสุดท้ายเนาะ
บัดนี้กับ ที่ ตัวเต็งๆมันเนี่ยมันก็มีอยู่สามตัวเท่านั้นนะสิ
เมื่อวานมาเรื่องหายโค้งสุดท้ายเออเมื่อก่อนเนาะที่เฮามาเนาะเออเมื่อวานแล้วเป็นช่วงเช้าที่หายเก้าหนึ่งหกแล้วก็สามเจ็ดหกนี่บ่พอ
อืม อืม
อืม
เลขมันสียั่งอยู่นี่เดี๋ยวนี้คือหกหนึ่งกับ นี่ละ <coughs> หกหนึ่ง กับเอาหนึ่งหกนะหนึ่งหกหกหนึ่งนะ
อันมาโพดเนาะ
กับอันหก หกเจ็ดเจ็ดหก
ค่ะ
มีท่านนะเรื่อง
ปูว่ามาบอกตัวใดนะบอก
ให้เป็นไปได้ตัวหนึ่งคือหกสี่เรื่อง
หกสี่สี่มาบอกม่วนนี่ คิดว่า สี่มาแท้ๆละติ
หกกับเจ็ดนี่ยืนนะเรียกเดี๋ยวนี้
อืม
หาตัวจับเอาได้
มันตรงกับล็อกเฮาบ่นี่พ่อเลขที่
ตรง
ตรงบ่
อืม
ปูปูบ่เอาหยังมาดึกใส่อีกบ่
รอมาบอกแตมือนั่นน่ะ
อันที่ว่าอีหยังก็ สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดกับหยังฮึที่เฮาสัมภาษณ์มื้อนั้นเนาะ เดี๋ยว มันก็หลายหลายมันก็ลืม
เมื่อแมนสี่หนึ่งเจ็ดดิ
ตัวใดซั่น
เก้า หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่ละ สี่หนึ่งเจ็ดตังหวดก้อนตัวนั้น
อ๋ออ๋อแม่นแม่น
ก้นงวดเนาะ
แต่ว่าอันสี่ศูนย์เนี่ยที่ว่ามียิงเนาะ
เออไม่ยิ่งตายรถต่ำตายอยู่ข้างถนนนะ
อืมนี่หกสี่ในล็อกมี
ลกพ่วงใส่เนาะ
จ้ะ
ต่ำ แล้วเมื่อใส่มันกระเด็นลง ข้างคลอง
อืม
มันได้นอนตายเลือดอาบอยู่ กับโซเฟอร์มาเปิดเบิ่งศพมันเห็นมันนอนคิงนิ่งอยู่ อ้าไม่ยิ่งตายอยู่กับบ่เป็นหยังแล้ว
สี่ศูนย์เห็นตัวที่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่ทนตัว
อืม
อันนั้นมันมีหันน่ะนี่
อ่ะช่วยเอฟซีบ่เนี่ย
แย่ซ่อนน่ะ คงสุดท้ายไก
คือเก่า
คือเก่า
แต่ว่าเพิ่มเติมก็ก็หกสามมันก็มีอยู่ในสามเจ็ดหกอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่ไม่ใหญ่เนาะหนึ่งเก้ามันก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วบ่ต้องเขียนหรอกเนาะมันคือหลายเนาะ
เออบ่ต้องเขียนอันนี้นะมันอยู่ในนี่วินเอารถ
ค่ะ
อันเดียวเพิ่มกับ เพิ่มได้คือหกแปดกับหกสี่เท่านั้นเอง
บ่ต้องเขียนมันบ่
บ่ต้องเขียน
ให้เอฟซีฟังเนาะ
ฟังเอารถ อืม
ถ้าอยากเพิ่มก็คือหกแปดกับหกสี่แต่ว่าก็มีในล็อกเฮาอยู่แล้วเนาะพ่อ
แม่น มีอยู่แล้ว
ค่ะ วันนี้ก็เป็นประมาณเนี่ยเป็นแต่บ่ถือเลขแต่เฮาพ่อ ถือคือเก่า
เลข หกนี่มันยืนยืนอยู่แล้ว
หก
อืม เลขหก
หกยืน
หกหกกับเจ็ดสองตัวนี่
อืม
ตัวหนึ่งที่ขึ้นบนตัวหนึ่งที่ลงล่างก็บ่ยักเลขสองตัว
ต้องให้คิดว่าศูนย์มาแท้ๆได้หนูว่า
แต่ศูนย์มากก็เป็นไปได้ก็คือศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ศูนย์เจ็ดดิ
อืม
โพดดังเนาะตัวนี้เนาะ ศูนย์แปด ในล็อกเขาก็มีอยู่แล้วศูนย์เจ็ดเนาะ
จุดเจ็ดศูนย์แปดมีหมดเนี่ยศูนย์แปดแปดศูนย์มีหมดแน่นอน
อื ม ค่ะ รถพ่วงก็ว่าฝันเกี่ยวบ่งนี่ซาเล้ง พวกนั้นนี่ออกอีกแล้วเด้หั่น
ออกอีกหนึ่งตัว
บ่หนีหนีกันหนีแต่ละงวด
เอาก็ยังว่านี่รถพ่วงก็ยังว่าอันนี้ของรถพ่วงเลยนี่
อ๋อเก้าหนึ่งหก
เออ
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
เออ
แม่นบ่ห้าศูนย์หกเก้านี่เนาะ
แม่น ห้าศูนย์หกเก้าน่ะ มันออกติดต่อกันมาสามสี่งวดแล้วถือเครื่องบนเครื่องล่างเครื่องบนเครื่องล่างมางวดมันออกแต่ล่างศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เนาะ
ศูนย์เก้า
อืมศูนย์เก้าพอไปใส่
งวดนี้มันก็มาเกี่ยวกับตัวนี้อีก เก้าหนึ่งหก
อืม
อันซื้อได้อัดเอารถนี่วะ เด็กตัวนี้
จะได้อ่านเอาเลือด
อ่า
มั่นใจ
มั่นใจได้เก้าหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งเนี่ย
บอกตัวนี้ออกตัวไหม
ก็นั่น
วันนี้ใส่สีอะไรรับทรัพย์
โอ้ยตามที่กิ่งมันก็ใส่สีแดงน่ะ
สีแดงบ่
อื
เออ
ม
เมื่อนั้นก็แดงอยู่เนาะแต่เราใส่ขาวเราก็ถูกอยู่ทั้งหมดนะ เมื่อนี้ยังใส่ขาวอีกก็ดีว่า
มันตัดกันใช่ไหม
อันที่ถือสีอะไรก็ถือ
สีได้กระถือเบอร์ที่เก่าน่ะ
เออ
เนาะ
พ่อ
แต่มันบ่ถึกหน่อย
แมน
ถ้าใส่สีแดงถึกไหน
อืม
สีขาวก็ถืออะไรกัน
จะไปเปลี่ยนใส่สีแดงก่อนสั่น
ใส่สีแดงตัวตื่นขึ้นมาอาบน้ำทำใจให้ดีหัวเราะชอบใจ
ไม่ใช่ห้ามห้ามอารมณ์ไม่ดีเด้วันนี้
ห้ามอารมณ์เสียห้ามศูนย์
ใช่ค่ะห้ามสูนห้ามอารมณ์เสีย
ยิ้มแย้มแก้มใส ไฟสีหน้าก็หัวใส่หน้ามันใช่
เพิ่นก็จะว่าเป็นบาซั่นล่ะพ่อกัน
นั่งยิ้มกัน
ว่าหันว่าจมแล้วว่าหัน
อันนี้ ไป
พากันจมเอียงว่าหัน
บ่บ่ได้จมน้ำว่าพอเรื่องไปซื้อของไหมจ๊ะ
จมหาแต่เรื่องอ้าวออกมาคือบ่เห็นตาจ้อยว่าขี้ไปหยังบุ
บ่ละ จม น้องชายเอียง
บ่ได้จมอันนั้นพูดพูดพูดถึง เลขน้องชายนี่ก็สำคัญนะกันได้แปดสามนี่งวดนี่เป็นตามาบ่
โอ
แปด้สามทำไมมานั่ง
นั่นล่ะ
อืม
เพิ่นฝันได้แปดสามตัวเดียวงวดมันเพิ่นได้เก้าศูนย์ตัวเดียว
เนาะ
โอ้งวดนี้ได้แปดสาม
ทำไมมาล่าง ซื้อเอารถคือกัน
ซื้อแล้ว
ซื้อ เสื้อรถคือกัน
มื้อคืนน้องฝันได้เลขลับน้ำเพิ่นอีกอยู่พุ่นโอ้ยจะเป็น
บ่
ฝันอีหยังจังซั่น มันสิออกอีหลีบ่เลขแต่เรื่องนี่ตัวนี้
ถูกแล้วล่ะ
ค่ะ ขอให้ถูกเนาะ
อืมหกแปดกับ หกเจ็ดกับหกหนึ่ง
อืม
หกหนึ่งหนึ่งหก
แต่ว่าวันนี้บ่ฝันว่ามีคนเอาปลาเอาหยังมาหนึ่งอยู่นี่มันบ่พอ
บ่บ่บ่ฝัน
ฝันเห็นแต่ซาเล้งเนาะ
อ่า
ป้ายทะเบียนรถหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
ออกอยู่รถอีกนะงวด
เลข อืม ภายในนี่ล่ะติ
ในในนี่แหละออกคือเก่า
เอามันก็เขียนใส่อันตัวเขียนไว้หันให้ให้วิ่นเอารถเลขอยู่ในรถซาเล้ง
เขียนให้ไหมเอารถถ้าได้เขียนให้เพิ่นนะ
ป้ายทะเบียนเนาะ
เอาละโค้งสุดท้ายเอา
เออ
หนึ่งกน
มือหวย
โค้งสุดท้าย
ห้าศูนย์หก
ออก
เออเอาเขียนให้เพิ่นแต่ถ้า
เก้า
เดี๋ยวสิเขียนรถ
เพิ่นลืมผู้ลืมก็ลืม ทะเบียนรถน่ะ มันออกมา บนล่างบนล่างมาสองสามงวดติดกันน่ะถือทั้งบนทั้งล่าง
งวดหนูเห็นอยู่นี่สี่งวดแล้วเด้พ่อ
แม่นงวดว่างหันเขาแต่ศูนย์เก้า
แม่น งวดนี้สิเป็น
มันว่าไปใช้ปีกายก็วนแต่อยู่รถคันนี้ปี
กับข้าวพรรษาเด้อทุกงวดเลย
ปีนี้ก็วนแต่รถคันนี้มาตั้งแต่ปีใหม่มาแล้ว
ใกล้เข้าพรรษาแล้วปู่ภูมิมาใกล้สิมาให้แบบตรงๆเนาะ เอาหนึ่งฮอดกนพุ่นแล้วเนี่ย
อืมก็นั่นน่ะเขียนรถ ไอ้เขาเจ้าไปนั่นเอารถมันออกอยู่นี่อ้นเลขออกอยู่รถอีกแล้วเหมือน
ได้ยังกินง่ายเหรอพ่อ
โอ้ยจัก ว่าท่านมีซื้อปลาทูมาไว้สปนน่ะ
กินง่ายๆแล้วเนาะ
ขึ้นก็ ทอดปลาทูตัวเดียวกินผู้เดียว
แล้วเราจะได้กินแช่บูแล้วเราจะได้กินมาม่ากับมารุ่นกัน
ต้องเป็นชาบู
มา มาม่ามันง่าย
เนาะอาหารญี่ปุ่นหมดเด้
ต้มน้ำ ต้มน้ำร้อนขึ้น
เอาบัดนี้โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันตัว มื้อนี้ก็จะได้สรุปหลายสำนักอยู่
นะ เออเอาสรุปให้เพื่อนนั่นนี่ละ
แคปหน้าจอค่ะของพ่อเรืองภูมิกกโพ
หน้าจอ
เช้าวันหวยออกยังเน้นที่ตัวเดิมเหมือนเดิมเนาะเพิ่มเติมก็คือ เอาป้ายทะเบียนรถมาใส่น้ำค่ะเพราะบางคนแม่แม่จำไม่ได้เนาะหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้าเลขห้าศูนย์นี่ดังทุกงวดเลยเนาะกับเก้าห้าเนี่ย นี่สามตัวนี่แหละบ่เคยไปใส่เลยนี่อันอีกแล้ว
เนาะมันสิออกนี่นะหนึ่ง
นี่แคปหน้าจอไว้ค่ะ
เก้าหกหนึ่งนี่ละ กันออกหนึ่งเก้าก็อยู่ในนี่คือเก้า
วิ่งตัวเดียวมีมีมั่นใจอีหยังที่สุดพอตอนนี้วิ่งตัวเดียวนะ
วิ่งตัวเดียวหก
หกเลยเนาะ
อืมหกบนเจ็ดล่าง
หกบนเจ็ดล่าง
อืม
คิดว่าปัญหาจะมาศูนย์บ่
เลข ถ้าศูนย์มากมันก็เป็นศูนย์เจ็ดเท่านั้นเนี่ย
คือเขียนศูนย์สี่สัน
บ่อันนี้ศูนย์สี่เลขฟันเนาะ เจ็ดกับเจ็ดหกนี่ละเลขอันให้ไปเนี่ยเลขนะ
อืม งามอยู่เนาะเจ็ดเก้า
เรียกชุดติออกในเท่านี้นะนี่
ถ้ามันเป็นไปได้ที่พ่อ
นี่ แม่น นี่นะเขาทะเบียนรถนี่เนี่ย
หนึ่งลากหนึ่งมาใส่
แม่นสิออกหกหนึ่งเก้าอีหยังก็อยู่ในนี่คือเก่าตดถือรถ
ให้เพิ่นวิ่นเอาตัดเอาแต่ว่าเลขพอเรื่องวันนี้เน้นโค้งสุดท้ายถือว่าบนสองหางกับล่างสองหางเนาะพ่อเนาะ
งาน นั่นนั่น
อืม นี่ล่ะเอา ตัวนั้นตัว บัดนี้ เส้นหน่อยกับความบ่รวยมีหยังถามบ่เรื่องอีกบ่คะหนูมีหยังถามเหรอเด้นี่ ความฝัน
ก็บ่มีหรอกอันเนาะ
แน่น
เวลาได้ไป
ได้แล้ว
เวลาก็ได้แล้วค่ะเอาพ่อให้ F ให้พ่อ เอฟ ซี เฮาก็ได้พ่อ
อ่าขอให้ เอฟ ซี ถือเรียกทุกท่านทุกคนเออมือนี้ให้โชคโชคมันมันร่ำรวยเงินทอง
วันนี้รับทรัพย์ทำ
เงินต้นรับทรัพย์
ค่ะ
นี่ถ้าหาซื้อได้ก็เก้าหนึ่งหกเนี่ยวิ่นเอา กับตัวนี้มันสีร่งหกแต้มมืดนี่เนี่ย งวดนี่เรียกสามตัวนับร่วมกันมันสีออกหกแต้ม
ค่ะ
งวดมันหันออกหนึ่งแต้ม
อืม หนึ่งแต้ม
อืม
เจ็ดสองกับเก้าศูนย์
หกหกแต้มเข้าใจวะ
ศูนย์เก้า เข้าใจอยู่
เจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่เป็นเก้าบวกสองอีกเป็นสิบเอ็ดมันเป็นแต้มหนึ่งเขาเอิ้น
แม่น อ๋อเขาเอิ้นแต้มหนึ่งบ่ได้เอิ้นสิบเอ็ดเขาบอกของสันเนี่ยมันก็งงเนาะ
เออ อันนี้มันที่เป็นแต้มหกนี่นี่
อืมแต้มหก
บวกกันที่เป็นแต้มหก
จะเป็นท้ายคู่
แม้นแต้มหก เลขมือนี่มันออกมาแม้นมันสิออกตัวไหนร่วมกันมันที่เป็นแต้มหกมัน
ค่ะ อืมค่ะ
นับได้กัน
ค่ะ
อันนี้เป็นเท่าไหร่สิบสิบหกวันนี่
เก้าสิบหก
อืมอันนี้ก็สิบหกวัน
แม่น เอาบัดนี้ก็จะรบกวนมาเรื่องแค่นี้ได้บัดนี้ฟ้าวไปลงให้
อืม
เอฟ ซี เบิ่งบัดนี้
ครับ
ค่ะขอบคุณมาเรื่องหลายๆค่ะ
นะ ครับ เอฟซี สุขดีเด้อสาธุ